นิยายช่อง xian Novel V สอง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
บทที่ สามร้อยยี่สิบหก พบจุดเริ่มต้น ร่างกายของเซินอันอันอาจจะไม่ได้ประสานงานกันได้ดีนักแต่โชคดีที่เธอเป็นหมอความคล่องแคล่วของมือและเท้าเป็นสิ่งที่ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนประกอบกับอาวุธที่เธอเลือกใช้คือไม้กระบองไฟฟ้า เหตุผลที่เลือกไม้กระบองไฟฟ้าก็เพราะแค่สัมผัสโดนร่างกายของอีกฝ่ายก็สามารถล้มลงได้ในทันทีอย่างไรเสียเซินอันอันก็ไม่อยากจะท้าทายความสามารถของตัวเอง ดังนั้นชายคนนั้นจึงล้มลงกับพื้นทันทีที่เผชิญหน้ากันร่างกายชักกระตุกไปทั้งตัว เสียงกรีดร้องอันโหยหวนนั้นดึงดูดความสนใจของคนในบ้านอื่นๆทั้งโถงทางเดินออกมาทันที จากนั้นเซินอันนั้นก็กอดกระเป๋าหนังสือของตัวเองแล้วพูดด้วยความตกใจสุดขีด สหายทุกคนรีบแจ้งตำรวจค่ะ เมื่อครู่มีคนบุกเข้าไปในห้องพักของฉันฉันพยายามจะวิ่งหนีคนคนนี้ก็เลยตามฉันมา แล้วก็ถูกฉันใช้กระเป๋าฟาดจนล้มลงกับพื้นค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงอย่างรวดเร็วช่วยไม่ได้ก็ใครใช้ให้ตอนนี้ในโรงพยาบาลของพวกเขาพักรักษาตัวอาชญากรคนสำคัญอยู่เล่า ชายที่ผมไม่เกรียมร่างกายชักกระตุกและสลบไปแล้วถูกตำรวจพาตัวไป ตำรวจมองดูชายบนพื้นไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรไป เซินอันอันยังแก้ต่างว่า คาดว่าตอนที่เขาออกมาเมื่อครู่คงจะไปโดนเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเข้าดูจากสภาพแล้วเหมือนถูกไฟดูดค่ะ อย่างไรก็ตามในที่สุดเธอก็วางใจลงได้หลังจากที่ตำรวจเข้าไปตรวจค้นในห้องพักก็พบว่าอีกฝ่ายงัดประตูเข้ามาในห้องถูกรื้อค้นไปทั่วแล้วเห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายกำลังหาอะไรบางอย่างอยู่น่าจะเป็นการที่อีกฝ่ายกำลังหาวิธีเข้าใกล้หลี่เยเว่หรูหรือไม่ก็กำลังดูว่าหลี่เยเว่หรูเคยติดต่อกับใครบ้างและเซินอันนั้นก็เห็นได้ชัดว่าเป็นเป้าหมายที่ใหญ่ ที่สุดในตอนนี้ ทุกคนในใจต่างตกตะลึง ตำรวจได้จัดกำลังคนเพิ่มขึ้นอีก คราวนี้ไม่ใช่แค่ต้องคุ้มกันหลี่เยเว่หรูแต่ยังต้องคุ้มกันเซินอันอันด้วย ตอนที่เซินอันอันพักผ่อนในตอนกลางคืนเธอก็ครุ่นคิดอยู่ว่าเรื่องของหลี่เว่หรูนี้ต้องแก้ไขให้ได้ดูท่าทางแล้วกลอุบายของอีกฝ่ายมีไม่สิ้นสุดและตัวเธอที่เป็นหมอที่ได้ใกล้ชิดกับหลี่เยเว่หรูก็คงจะเป็นเป้าหมายที่น่าสงสัยที่สุดแต่สภาพที่ปากแข็งไม่ยอมพูดอะไรของหลี่เว่หรูนั้นไม่ใช่ว่าจะยอมเปิดปากได้ง่ายๆเซินอันอันไปขอข้อมูลของหลี่เว่หรูจากสหายตำรวจในฐานะหมอของเธออย่างน้อยก็ต้องมีข้อมูลเบื้องต้นถึงจะรู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไร สหายตำรวจก็ให้ข้อมูลกับเธอส่วนใหญ่เป็นเพราะรู้สึกว่าตอนนี้หมอเซินได้เข้ามาพัวพันกับเรื่องนี้แล้วจะหลบก็หลบไม่พ้นข้อมูลที่พวกเขาให้ก็เป็นข้อมูลที่ใครๆก็สามารถสืบหาได้โดยทั่วไป เซินอันอันอ่านข้อมูลคร่าวๆพูดให้ถูกคือชีวิตของหลี่เว่หรูคนนี้ไม่ราบรื่นเลย เธอเกิดในครอบครัวที่ยากจนพ่อแม่พี่น้องเสียชีวิตและกระจัดกระจายกันไปตั้งแต่เธอยังเด็กพูดอย่างจริงจังแล้วหลี่เว่หรูก็คือเด็กกำพร้าคนหนึ่ง เธอเติบโตมาในสถานสงเคราะห์ตั้งแต่เด็กพออายุได้สิบห้าปีก็เริ่มทำงานในโรงงานเครื่องจักรกลหนักแต่หลี่เว่หรูเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรและมีความทะเยอทะยานอย่างมาก ตอนที่ทำงานในโรงงานเครื่องจักรกลหนักจากกรรมกรธรรมดาที่สุดคนหนึ่งจนกระทั่งเรียนรู้งานจากอาจารย์จนชำนาญพูดให้ถูกคือในโรงงานเครื่องจักรกลหนักหลี่เยเว่หรูสุดท้ายกลับได้เป็นถึงวิศวกรของโรงงานกระบวนการต่อสู้ดิ้นรนทั้งหมดนี้ต้องบอกว่าสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนอย่างมาก หลี่เยเว่หรูได้รับความสำคัญในโรงงานและผลงานส่วนตัวก็โดดเด่นไม่เพียงแต่จะเป็นสตรีดีเด่นสามสิบแปดรางวัลเชิดชูเกียรติสตรีในวันสตรีสากลแปดมีนาคมแต่ยังเป็นเยาวชนดีเด่นห้าดีอีกด้วย คนแบบนี้ที่ทำงานอย่างขยันขันแข็งในโรงงานมานานกว่า ยี่สิบ ปีแต่ตอนนี้กลับขโมยข้อมูลลับที่สำคัญบางอย่างของโรงงานเครื่องจักรกลหนักไปและยังอาศัยความสะดวกในการทำงานของตัวเองไปสืบหาข้อมูลอื่นๆอีกด้วยพูดให้ถูกคือคนแบบนี้ยากที่จะจินตนาการได้ว่าเธอจะทำเรื่องเช่นนี้ เซินอันอันยากที่จะจินตนาการได้ว่าเด็กกำพร้าคนหนึ่งที่ผ่านยุคสงครามมาหากอยู่ในกระบวนการเติบโตที่มุ่งมั่นเช่นนี้ยากที่จะจินตนาการได้ว่าคนแบบนี้จะทำการทรยศต่อชาติได้ตามเส้นทางการเติบโตของเธอแล้วโดยปกติคนที่เติบโตมาในสถานสงเคราะห์และได้รับการเลี้ยงดูจากรัฐควรจะมีความรู้สึกสำนึกในบุญคุณของชาติอย่างมากจะทำเรื่องแบบนี้ได้อย่างไร เว้นแต่ว่าในระหว่างการเติบโตนั้นได้ประสบกับอะไรบางอย่างหรือมีคนบางคนและเรื่องบางเรื่องมาเปลี่ยนแปลงสภาพจิตใจของเธอเว้นแต่จะมีความเกลียดชังอย่างรุนแรงต่อประเทศชาติหรือผลประโยชน์มหาศาลที่ทำให้เธอสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมบางอย่างได้แต่พูดให้ถูกคือตามประสบการณ์ของหลี่เว่หรูแล้วไม่น่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ได้ง่ายๆแต่เมื่อดูประวัติของเธอเซินอันอันก็พบเบาะแสในไม่ช้า ครึ่งชีวิตแรกของหลี่เว่หรูเป็นหญิงสาวที่จิตใจดีและมีความทะเยอทะยานอย่างมากในการทำงานถือว่าโดดเด่นมากและขยันขันแข็งเพราะทุ่มเทให้กับงานอย่างเต็มที่หลี่เว่หรูจึงพลาดเรื่องการแต่งงานไปพออายุได้ ยี่สิบแปด ปีก็ได้มีคนแนะนำให้รู้จักกับอาจารย์คนหนึ่งจากสถาบันสังคมศาสตร์สองเดือนต่อมาทั้งสองคนก็จัดงานแต่งงานกัน ชายที่ชื่ออุโยซินคนนี้ว่ากันว่าเป็นคนสุภาพอ่อนโยนจิตใจดีและเป็นมิตรจากแฟ้มประวัติจะเห็นได้ว่าเป็นคนที่ได้รับการศึกษาสูงและมีมารยาทดีเป็นพิเศษว่ากันว่าหลังจากที่ทั้งสองคนแต่งงานกันก็รักใคร่กลมเกลียวกันมากแทบจะไม่เคยห่างกันเลยทุกครั้งที่ไปทำงานและกลับบ้านอุโยซินจะเป็นคนขี่จักรยานไปส่งและรับหลี่เยเว่หรูด้วยตัวเองในสายตาของคนภายนอกทั้งสองคนไม่เพียงแต่จะรักกันชั้นสามีภรรยาแต่ยังมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเป็นพิเศษไม่เคยทะเลาะกันไม่เคยหน้าบึ้งใส่กันเลย ปีต่อมาหลี่เยเว่หรูก็ให้กำเนิดลูกสาวชื่ออูอ้ายหรูแค่ฟังชื่อลูกสาวก็รู้ได้ว่าทั้งสองคนรักกันมากแค่ไหนปีนี้ลูกสาวอายุสิบสามปีแล้ว แต่ลูกสาวของทั้งสองคนนี้ตอนอายุสิบขวบตรวจพบว่ามีโรคทางสมองที่ร้ายแรงมาก ในสมองมีเนื้องอกมาแต่กำเนิดเนื้องอกนี้กดทับเส้นประสาททำให้พัฒนาการของเด็กช้าลงเด็กอายุสิบสามปีกลับดูเหมือนเด็กอายุแค่ ห้าหก ขวบเท่านั้นและเพราะเนื้องอกกดทับเส้นประสาทตาดวงตาของเด็กจึงมองไม่เห็นตั้งแต่เนิ่นๆในช่วงสามปีที่ผ่านมาหลี่เยเว่หรูยังคงทำงานอยู่ที่โรงงานส่วนอูโยซินเพราะภาระเรื่องลูกจึงได้ลาออกจากงานมาดูแลลูกสาวอย่างเต็มที่ที่บ้านตอนนี้ลูกสาวไม่เพียงแต่มองไม่เห็นทางแต่ยังไม่สามารถเดินได้อีกด้วย ว่ากันว่าด้วยวิทยาการทางการแพทย์ในปัจจุบันยังไม่มีวิธีการรักษาที่ดีที่สุดสำหรับเด็กคนนี้หากเป็นไปได้ก็ทำได้เพียงส่งเด็กไปรักษาที่ต่างประเทศเท่านั้น เพราะศัลยแพทย์ในประเทศตอนนี้ยังไม่สามารถทำการผ่าตัดเช่นนี้ได้ เซินอันอันเห็นมาถึงตรงนี้แล้วจะยังไม่เข้าใจได้อย่างไร ถ้าเธอเป็นพ่อแม่ที่มีลูกแบบนี้เพื่อลูกแล้วอาจจะทำได้ทุกอย่างและลูกของทั้งสองคนก็คือจุดเริ่มต้นน่าจะมีคนใช้โรคภัยไข้เจ็บของเด็กมาเป็นข้อเสนอที่เย้ายวนใจแก่ทั้งสองคน ขอแค่ช่วยพวกเขาได้ของที่ต้องการก็จะช่วยเหลือให้พวกเขาส่งลูกไปรักษาที่ต่างประเทศได้ คนโง่ก็ยังรู้ว่านี่เห็นได้ชัดว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ง่ายต่อการทลายกำแพงอย่างยิ่ง และโรงงานเครื่องจักรกลหนักก็คือโรงงานผลิตอุปกรณ์ขนาดใหญ่ที่สุดในพื้นที่นี้และยังเป็นโรงงานผลิตอาวุธอีกด้วยหลี่เยว่หรูได้สัมผัสกับความลับมากมายในแต่ละวันนั้นสามารถจินตนาการได้เลย สมาชิกพรรคที่ยอดเยี่ยมอย่างหลี่เยว่หรูโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มุ่งมั่นมานานหลายปีและสร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติในสถานการณ์เช่นนี้สิ่งที่หลี่เว่หรูสามารถเข้าถึงได้นั้นย่อมเกินกว่าที่ผู้คนจะจินตนาการได้ เซินอันอันปิดแฟ้มลงดังปัง เธอรู้แล้วว่าจะหาจุดเริ่มต้นได้อย่างไร เซินอันอันหยิบกระเป๋าหนังของเธอขึ้นมาแล้วหันหลังเดินออกจากหอพักไป บทที่สามร้อยยี่สิบเจ็ดเยี่ยมเด็ก สหายตำรวจที่เฝ้าอยู่หน้าหอพักเมื่อเห็นเซินอันอันปรากฏตัวขึ้นก็พูดขึ้นอย่างระแวดระวังทันที หมอเซินครับมีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ ถ้าพวกคุณสะดวกฉันอยากจะไปเยี่ยมครอบครัวและลูกของหลี่เว่หรูหน่อยค่ะ สหายตำรวจไม่พูดพร่ำทำเพลงจัดรถให้ทันทีและมีคนคอยติดตามไปตลอดทาง เซินอันอันเองก็ไม่ได้ประมาทไม่ได้คิดว่าด้วยความสามารถของตัวเองคนเดียวจะสามารถต่อกรกับกลุ่มอิทธิพลที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดได้ ตำรวจหนุ่มเสี่ยวจางคอยอยู่เคียงข้างเซินอันอันเขาถือว่าเป็นคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมามาก ฝีมือดีเป็นพิเศษ รถจี๊ปมาถึงย่านที่พักอาศัยของครอบครัวหลี่เยเว่หรูอย่างรวดเร็ว เพราะฐานะของหลี่เว่หรูนั้นพิเศษเรื่องนี้จึงยังไม่มีคนภายนอกรู้เลย เซินอันอันลงจากรถมองดูร้านสหกรณ์ที่หน้าประตูแล้วก็เดินตรงเข้าไปในร้านทันที ถึงแม้ว่าการที่เธอมาเยี่ยมครอบครัวของหลี่เว่หรูจะดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลนักแต่การมามือเปล่าก็ดูไม่เหมาะสมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อที่นี่มีเด็กที่ป่วยอยู่ด้วย เธอซื้อผลไม้กระป๋องสองขวดและขนมเปี๊ยะอีกสองห่อ เมื่อถือของเหล่านี้อยู่เสี่ยวจางที่อยู่ข้างๆก็หน้าแดงขึ้นมาเล็กน้อยเขาเองยังคิดไม่ถึงจุดนี้เลยสำหรับเขาแล้วมันเป็นเพียงการปฏิบัติหน้าที่เท่านั้น เสี่ยวจางนำทางทั้งสองคนเดินมาจนถึงบ้านของหลี่เว่หรู สภาพบ้านของหลี่เว่หรูดูไม่ได้ดีอะไรมากนักที่นี่เป็นบ้านพักรวมแบบลานกว้างลานหนึ่งหน้าจะอยู่กัน สิบเจ็ด สิบแปด ครอบครัว ตอนที่พวกเขาเข้ามาคุณยายที่นั่งคุยกันอยู่ในลานก็รีบเข้ามาซักถามอย่างอยากรู้อยากเห็นทันที พวกเธอมาหาใครจ๊ะ คุณป้าขนูเป็นเพื่อนของหลี่เว่หรูค่ะ อ๋อเป็นเพื่อนของเสี่ยวหลี่เหรอไม่เคยเห็นหน้าเลยนะหน้าตาไม่คุ้นเลยเสี่ยวหลี่ไปทำงานต่างถิ่นยังไม่กลับมาเลย แต่ผัวเขาอยู่บ้านนะ เสี่ยวอูเสี่ยวอู บ้านเธอมีแขกมาหา ประตูบานหนึ่งเปิดออกชายคนหนึ่งสวมแว่นตากรอบสีดำขาแว่นหักไปข้างหนึ่งและใช้เทปกาวพันไว้เดินออกมา เสื้อผ้าบนตัวของชายคนนั้นแม้จะประชุนเต็มไปหมดแต่ก็สะอาดและเรียบร้อยมาก ชายคนนั้นสบตากับเซินอันอันอย่างอึดอัดเล็กน้อย เสี่ยวอูคนนี้เป็นเพื่อนของเสี่ยวหลี่นะ ชายคนนั้นถามอย่างสุภาพ สวัสดีครับผมเป็นสามีของหลี่เว่หรูแซ่อูชื่ออูโยซินครับหลี่เยเว่หรูเพิ่งไปทำงานต่างถิ่นยังไม่กลับมาเลยครับ ไม่ทราบว่าคุณจะเข้ามานั่งในบ้านก่อนไหมครับ เซินอันอันยิ้มแล้วเดินตามอูโยซินเข้าไปในห้องทันทีที่เข้าไปในห้องก็รู้สึกได้ชัดเจนว่าแสงแดดในห้องไม่ดีนักที่นี่เป็นห้องทิศเหนือตลอดทั้งปีไม่ค่อยมีแสงแดดส่องถึงทำให้ในห้องมีกลิ่นอับชื้น หลังจากเข้ามาในห้องก็ได้กลิ่นอับชื้นและในขณะเดียวกันก็ได้กลิ่นยาที่เหม็นฉุน ชายคนนั้นเห็นได้ชัดว่ารู้ถึงกลิ่นในห้องของตัวเองจึงอธิบายอย่างอึดอัดเล็กน้อย ลูกป่วยเรื้อรังมานานครับ กลิ่นในห้องเลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องขอโทษด้วยจริงๆเซินอันอันยิ้มแล้วพูดว่า สหายเสี่ยวอูอย่าเกรงใจกับฉันเลยค่ะ ฉันกับเสี่ยวหลี่โตมาด้วยกัน ถึงเราจะไม่ใช่พี่น้องแท้ๆแต่ก็เหมือนพี่น้องกัน ห้องที่เราเคยอยู่เมื่อก่อนยังแย่กว่านี้อีกจะรังเกียจได้ยังไงคะว่าแต่ลูกเป็นโรคอะไรเหรอคะ เซินอันอันพูดไปพลางวางถุงตะข่ายในมือลงบนโต๊ะไปพลางและในขณะเดียวกันก็รู้สึกว่าที่นี่เป็นห้องสองห้องห้องด้านนอกเป็นห้องรับแขกและห้องทานอาหาร ส่วนห้องด้านในที่ม่านปิดอยู่ก็น่าจะเป็นห้องนอน อุโยซินรีบเปิดม่านออก ตอนลูกอายุสิบขวบตรวจพบว่ามีเนื้องอกในสมองครับ ตอนนี้เนื้องอกยังไม่ร้ายแรงขึ้น แต่เนื้องอกในสมองกดทับเส้นประสาทลูกเลยมองไม่เห็นแล้วก็เดินไม่ได้ด้วยครับ เขาพูดกับคนที่อยู่ในห้องด้านในเบาๆเซี่ยวเซี่ยมีคุณป้ามาเยี่ยมลูกนะ เซินอันอันเดินเข้าไปในห้องถึงได้พบว่าในห้องมีเตียงขนาดใหญ่สองเมตรอยู่เตียงหนึ่งพูดให้ถูกคือไม่ใช่เตียงใหญ่สองเมตรแต่เป็นเตียงคู่ขนาด หนึ่งจุดห้า เมตรแล้วมีแผ่นไม้เสริมชิดกำแพงอยู่ข้างๆเลยดูเหมือนเตียงขนาดสอง เมตร เด็กหญิงคนหนึ่งกำลังขดตัวอยู่บนเตียงหลังพิงผ้าห่มบนขาคลุมด้วยผ้าห่มขนสัตว์ เด็กหญิงดูตัวเล็กมากดวงตากลมโตดำขลับแต่ในดวงตาทั้งสองข้างไม่มีแววตาใดๆบ่งบอกว่าเด็กหญิงมองไม่เห็นเพราะไม่ค่อยได้โดนแดดผิวจึงขาวมากขาวจนน่ากลัวเล็กน้อย ศีรษะของเด็กหญิงใหญ่มากแต่ตัวเล็กมากดูแล้วเหมือนตุ๊กตาหัวโตนิดๆผมสีเหลืองอ่อนเล็กน้อยถูกมัดเป็นเปียสองข้างดูแล้วบางเบากะโหลกศีรษะส่วนบนใหญ่มาก อันที่จริงเด็กหญิงคนนี้เดิมทีหน้าตาสวยมากแต่อาจเป็นเพราะป่วยศีรษะจึงใหญ่ตัวเล็กดวงตาก็โปนออกมาเล็กน้อยดูแล้วน่ากลัวนิดหน่อย เซินอันอันรู้ดีว่าเธออายุสิบสามปีแล้วแต่ตอนนี้เด็กหญิงบนเตียงดูเหมือนเด็กอายุแค่ ห้าหก ขวบเท่านั้นและอาจจะไม่ค่อยได้เจอคนตอนนี้พอเห็นเซินอันอันกระทันหันก็เลยมีท่าทีขี้อายเล็กน้อย เธอพูดเสียงเบาเหมือนยุงร้องทักทาย สวัสดีค่ะคุณป้า เซินอันอันนั่งลงตรงหน้าเด็กหญิง เซี่ยวเซี่ยวสวัสดีจ้าป้าชื่อเซินนะเป็นเพื่อนของแม่หนู วันนี้มาเยี่ยมแม่หนูแล้วก็ตั้งใจมาเยี่ยมหนูด้วยนะ เมื่อเห็นเด็กแบบนี้เซินอันอันก็พลันเข้าใจความรู้สึกของหลี่เว่หรูขึ้นมาบ้าง คนทุกคนที่ทำเรื่องที่ขัดกับความคิดของตัวเองมักจะมีเหตุผลบางอย่างเสมอ สำหรับหลี่เยเว่หรูที่เป็นเด็กกำพร้าแล้วครอบครัวและลูกอาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเธอแต่โชคไม่ดีที่ลูกของเธอกลับป่วย ถ้าเป็นตัวหลี่เยเว่หรูเองที่ป่วยเป็นโรคนี้บางทีหลี่เยเว่หรูอาจจะไม่ทรยศต่อประเทศชาติไม่ทรยศต่อทุกคนแต่คนนั้นคือลูกของเธอเอง ทางเลือกแบบนี้ยากที่จะบอกว่าใครถูกใครผิดบางคนเพื่อความถูกต้องยิ่งใหญ่สามารถสละความผูกพันในครอบครัวได้แต่บางคนทำไม่ได้ ทำได้เพียงพูดว่าทางเลือกของหลี่เว่หรูนั้นก็ยากลำบากอย่างยิ่งเช่นกัน เด็กหญิงได้ยินดังนั้นก็เผยรอยยิ้มจางๆออกมา คุณป้าเสินคะคุณป้าเป็นเพื่อนของคุณแม่เหรอคะหนูไม่เคยได้ยินคุณแม่พูดเลยว่ามีเพื่อนแบบคุณป้าด้วย คุณป้าเสินคะคุณแม่ไปทำงานต่างถิ่นค่ะไปมาสามวันแล้วยังไม่กลับมาเลยคุณแม่บอกหนูว่าเดี๋ยวก็จะกลับมาแล้ว อาจเป็นเพราะได้พูดถึงแม่เด็กหญิงจึงพูดมากขึ้นอีกสองสามประโยค แต่เห็นได้ชัดว่าเด็กหญิงคนนี้พึ่งพาพ่อแม่เป็นอย่างมาก เซินอันอันยิ้มแล้วลูบผมของเด็กหญิงเบาๆและตรวจดูร่างกายของเด็กหญิงอย่างง่ายๆการกระทำของเธอเบามือมากหากไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญก็คงดูไม่ออกว่าเซินอันอันกำลังตรวจร่างกายอยู่ หัวใจของเธอจมดิ่งลงสู่ก้นบึ้งสถานการณ์ของเด็กคนนี้ร้ายแรงมาก พูดให้ถูกคือเนื้องอกในสมองนั้นน่าจะโตเร็วมากหากสามปีก่อนเด็กคนนี้เริ่มมีอาการตอนนี้เนื้องอกในสมองของเด็กก็คงจะใหญ่มากแล้วและได้ส่งผลกระทบร้ายแรงต่อเด็กแล้ว แม้จะไม่ได้ทำการตรวจอย่างละเอียดแต่แค่ดูจากลักษณะภายนอกก็สามารถมองเห็นได้ว่าตอนนี้เด็กป่วยหนักมากหากไม่ได้รับการผ่าตัดอย่างทันท่วงทีเด็กคนนี้คงไม่รอด เดี๋ยวแม่ก็กลับมาแล้วนะลูกไม่ต้องรีบร้อนอยู่บ้านรอแม่ดีๆนะ น้ำเสียงที่อ่อนโยนช่วยปลอบประโลมความกระวนกระวายใจเล็กๆของเด็กเห็นได้ชัดว่าเด็กเมื่อได้ยินเสียงนั้นก็ยิ้มให้เซินอันอัน คุณป้าเซินคะหนูชอบเสียงของคุณป้ามากเลยค่ะคุณป้าต้องหน้าตาสวยมากแน่ๆเลยใช่ไหมคะ เซินอันอันยิ้มแล้วลูบศีรษะของเธอ เด็กโง่เอ้ยหนูก็หน้าตาสวยมากเหมือนกันนะ บทที่สามร้อยยี่สิบแปดจรรยาบรรณแพทย์ เซินอันอันรีบออกมาอย่างรวดเร็ว เด็กควรจะถูกส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลโดยเร็วที่สุดค่าสถานการณ์ของเด็กในตอนนี้อันตรายมาก เซินอันอันอดไม่ได้ในฐานะแพทย์คนหนึ่งเธอมองดูเด็กตัวเล็กๆแบบนี้มีปัญหาอยู่ตรงหน้าโดยไม่ทำอะไรไม่ได้เพราะนี่คือเนื้องอกในสมองแม้แต่เธอก็ยังไม่มั่นใจนักทำได้เพียงพูดว่าสามารถผ่าตัดได้แต่หลังจากการผ่าตัดแล้วเด็กจะเป็นอย่างไรนั้นใครก็ยากที่จะคาดเดาได้ อูโยซินเดินมาส่งเซินอันอันที่หน้าประตูเมื่อได้ยินคำพูดนี้ก็หัวเราะอย่างขมขื่น ไม่ได้ผลหรอกครับเราไปโรงพยาบาลมาทุกที่แล้ว ปัจจุบันโรงพยาบาลในประเทศไม่มีวิธีการรักษาที่มีประสิทธิภาพ โรงพยาบาลหลายแห่งบอกว่าการผ่าตัดเปิดกะโหลกแบบนี้ถ้าทำไปแล้วเด็กอาจจะลงจากเตียงผ่าตัดไม่ได้เลยครับ เซินอันอันไม่สามารถพูดอะไรอย่างอื่นได้เพราะเธอเป็นหมอและยิ่งรู้ถึงความสำคัญของคำสัญญานี่คือเนื้องอกในสมองไม่ใช่การผ่าตัดอย่างอื่นแม้แต่ในยุคหลังการผ่าตัดเนื้องอกในสมองแบบนี้ก็ไม่มีใครสามารถรับประกันได้ว่าจะสามารถทำให้คนที่ลงจากเตียงผ่าตัดได้อย่างปลอดภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสถานการณ์ของเด็กคนนี้ย่ำแย่ขนาดนี้ เสี่ยวเซินคุณไม่ใช่เพื่อนของเยเว่หรูใช่ไหมครับ คำพูดนี้ของอูโยซินทำให้เซินอันอันยืนนิ่งอึ้งไปกับที่ทันที เธอไม่เคยเป็นสายลับไม่เคยเป็นสายลับสองหน้าเมื่อเผชิญกับสถานการณ์แบบนี้ก็พูดอะไรไม่ออกจริงๆคุณไม่ต้องตอบผมหรอกครับ อันที่จริงผมดูออก อูโยซินมองไปที่เสี่ยวจางที่ยืนตัวตรงอยู่ที่หน้าประตูบ้าน เยเว่หรูเกิดเรื่องอะไรขึ้นใช่ไหมครับ เซินอันอันกัดฟัน ถ้าคุณเชื่อใจฉัน ฉันหวังว่าคุณจะพาลูกไปโรงพยาบาลกับฉันค่ะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ของเด็กในตอนนี้ แพทย์ในประเทศจะไม่มีวิธีการรักษาใดๆแต่ฉันสามารถผ่าตัดให้เด็กได้ค่ะ ฉันไม่กล้ารับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือแม้แต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังให้คุณไม่ได้ แต่การผ่าตัดก็ยังดีกว่าไม่ผ่าตัด ถ้าไม่ผ่าตัดเด็กคนนี้อยู่ได้ไม่เกินสามเดือนหรืออาจจะมีเวลาแค่เดือนเดียวเท่านั้นค่ะ อุโยซินได้ยินดังนั้นก็มองเซินอันอันอย่างประหลาดใจแล้วถามด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้นเล็กน้อย คุณรู้ได้อย่างไรครับ เพราะฉันเป็นหมอค่ะฉันเป็นศัลยแพทย์ สภาพของเด็กฉันมองแวบเดียวก็ดูออก ฉันหวังว่าคุณจะพาลูกไปกับฉันค่ะ หากตอนแรกเซินอันอันหวังว่าจะหาจุดเริ่มต้นจากที่นี่เพื่อให้หลี่เย่หรุยอมเปิดปากแต่ตอนนี้เธอเข้าใจแล้วว่าเรื่องของเด็กรอช้าไม่ได้หากเด็กตายไปหลี่เยว่หรูก็คงจะไม่ยอมเปิดปากไปตลอดกาลในตอนนี้นี่คือจุดเริ่มต้นเพียงหนึ่งเดียวที่อยู่รอบตัวหลี่เยว่หรู อุโยซินครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งอันที่จริงก็ไม่นานนักประมาณแค่ สองสาม นาทีเท่านั้น เขาพยักหน้าอย่างหนักแน่น ได้ครับ ผมจะพาลูกไปกับคุณ ไม่นานอุโยซินก็อุ้มลูกออกมาเด็กน้อยที่อ่อนแออยู่ในอ้อมแขนของพ่อถามด้วยความกังวลเล็กน้อย พ่อคะเราจะไปไหนกันเหรอ ไม่เป็นไรลูกเราไปโรงพยาบาลกันนะ หนูไม่ไปโรงพยาบาลโรคของหนูรักษาไม่หายหรอกค่ะ บ้านเราไม่มีเงินแล้วอย่าไปเสียเงินเลยค่ะพ่อ เด็กตัวเล็กขนาดนี้ดิ้นรนอย่างสุดแรงพยายามขัดขืนอย่างสุดชีวิต เซินอันอันปลอบเธอเสียงเบา เซี่ยวเซี่ยวไม่ต้องกลัวนะลูกเราไปหาแม่กัน แม่รออยู่ที่โรงพยาบาล แม่ให้คุณป้ากับคุณลุงมารับหนูนะ เป็นไปตามคาดเมื่อได้ยินคำพูดนี้เด็กก็หยุดดิ้นรนแต่กลับลืมตาที่ไร้แววนั้นขึ้นมาถาม คุณป้าคะจริงๆเหรอคะที่แม่ให้คุณป้ามารับหนู เจ้าแม่ให้ป้ามารับหนูเราไปโรงพยาบาลตรวจร่างกายกันหน่อยนะไม่แน่ว่าอาจจะรักษาโรคให้หนูได้ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับเด็กแบบนี้แม้แต่เซินอันอันก็โกหกไม่ออก เสี่ยวจางมองเซินอันอันพาอุโยซินและลูกมาด้วย ก็ถึงกับยืนอึ้งไปชั่วขณะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ในเมื่อเซินอันอันจะพาพวกเขาไปด้วยเขาก็ทำได้เพียงรับผิดชอบคุ้มกันพวกเขากลับไป เมื่อพาอุโยซินและลูกกลับมาถึงโรงพยาบาลตำรวจเด็กก็ถูกรับตัวเข้าโรงพยาบาลอย่างรวดเร็วและเริ่มทำการตรวจร่างกายอย่างละเอียด เมื่อสหายตำรวจทุกคนรู้ข่าวนี้ก็ถึงกับงงไปตามๆกัน ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่รู้ว่าจุดเริ่มต้นในการทลายกำแพงของลีเว่หรูคือลูกและสามีของเธอ แต่พวกเขาได้พยายามพูดคุยกับสามีของเธอมาหลายครั้งแล้วอูโยซินไม่รู้เรื่องนี้เลยจะลงมือก็ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน ที่สำคัญกว่านั้นคือทุกคนต่างรู้ดีว่าลูกคือจุดอ่อนของลีเว่หรูแต่สถานการณ์ของเด็กคนนี้แม้แต่พวกเขาก็ยังจนปัญญาไม่ต้องพูดถึงว่าจะหาจุดเริ่มต้นได้อย่างไรรู้ทั้งรู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นแต่ใครก็ลงมือไม่ได้สาเหตุหลักคือเด็กยังเล็กมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสภาพของเด็กพวกเขาได้สอบถามแพทย์มาหลายคนแล้วว่าเด็กคนนี้ปัจจุบันในประเทศยังไม่มีเทคโนโลยีใดสามารถรักษาได้ เซินอันอันกลับกล้าบ้าบิ่นถึงเพียงนี้พาลูกของเธอมาที่โรงพยาบาลโดยตรง สหายตำรวจหลายคนต่างส่ายหน้าถ้าหลี่เว่หรูรู้ว่าลูกของตัวเองอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้เกรงว่าเธอคงจะระเบิดอารมณ์ออกมาทันที ยิ่งไปกว่านั้นถ้ารู้ว่าลูกของตัวเองอยู่ได้อีกไม่นานหรืออาจจะเสียชีวิตที่โรงพยาบาลหลี่เยเว่หรูอาจจะมีใจอยากจะฆ่าคนขึ้นมาก็ได้ ตอนนี้อารมณ์ต่อต้านของหลี่เว่หรูชัดเจนมากและหลี่เยเว่หรูก็กัดฟันแน่นว่าจะไม่ยอมพูดอะไรออกมาแม้แต่คำเดียว สหายตำรวจและเซินอันนั้นพูดคุยกันในห้องทำงานของผู้อำนวยการ สหายเซินอันอันครั้งนี้คุณเสี่ยงเกินไปแล้วคุณพาลูกของหลี่เว่หรูมาที่โรงพยาบาลก็จริง แต่สภาพของเด็กในตอนนี้ทนอยู่ได้อีกไม่นาน เราได้สอบถามมานานแล้วว่าอาการป่วยของเด็กในตอนนี้ในประเทศไม่มีแพทย์คนไหนสามารถรักษาได้ และเนื้องอกในสมองของเด็กก็ใหญ่มากแล้วไม่เพียงแต่จะกดทับเส้นประสาท แต่ได้ยินมาว่ามันแทบจะโตติดกับเส้นประสาทไปแล้วไม่สามารถทำการผ่าตัดได้เลยครับ สหายตำรวจคะวิธีที่จะเปิดปากหลี่เยเว่หรูได้ต้องอยู่ที่ตัวเด็กแน่นอนค่ะ ที่หลี่เว่หรูยังคงปฏิเสธที่จะให้การ ก็เพียงเพราะอาจจะยังมีความหวังอยู่ริบหรี่กับผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังว่าจะสามารถผ่าตัดให้ลูกของเธอได้ ถึงแม้ว่าฉันจะไม่มีความมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ในปัจจุบันคนเดียวในประเทศที่สามารถผ่าตัดให้เด็กคนนี้ได้ถ้าฉันยอมรับว่าเป็นที่สองก็ไม่มีใครกล้าพูดว่าเป็นที่หนึ่งค่ะ คำพูดที่เต็มไปด้วยความมั่นใจของเซินอันอันทำให้ทุกคนถึงกับพูดอะไรไม่ออกไปชั่วขณะ พวกเขารู้ดีว่าเซินอันอันพูดความจริงไม่ต้องพูดถึงเด็กเลยแม้แต่หลี่เยเว่หรูเองก็เป็นเซินอันอันที่ดึงกลับมาจากเงื้อมือของมัจจุราชแต่กรณีของหลี่เว่หรูมีความบังเอิญอยู่มากแต่ลูกสาวของหลี่เว่หรูอย่างเซี่ยวเซี่ยวเห็นได้ชัดว่าหมดหนทางที่จะเยียวยาแล้ว หมอเซินครับคุณน่าจะรู้ว่าตอนนี้สิ่งที่ทำให้หลี่เยว่หรูยังมีชีวิตอยู่ได้ ก็เพียงเพราะเธออยากจะให้การรักษาที่ดีที่สุดแก่ลูกของเธอ จึงสามารถอดทนต่อไปได้ ถ้ารู้ว่าลูกไม่อยู่แล้วหลี่เว่หรูอาจจะอยากตายอย่างเดียวเลยก็ได้ครับ สิ่งที่สหายตำรวจกังวลที่สุดคือการที่หลี่เว่หรูตายไปต้องรู้ว่าตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่าเอกสารในมือของหลี่เว่หรูถูกซ่อนไว้ที่ไหน สหายตำรวจคะนี่เป็นโอกาสให้โอกาสฉันสักครั้งไม่แน่ว่าอาจจะทำให้หลี่เย่หรูอมคายของในมือออกมาก็ได้ค่ะ เซินอันอันรู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้วแต่ในตอนนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่จะทิ้งเซี่ยวเซี่ยวไปโดยไม่สนใจ ถ้าไม่เห็นก็ยังพอจะมองเป็นแค่กรณีศึกษาหนึ่งได้แต่เมื่อเห็นแล้วหากยังทิ้งเด็กคนนี้ไปอีกมองดูเด็กค่อยๆจากไปนั่นไม่ใช่จรรยาบรรณของแพทย์ บทที่สามร้อยยี่สิบเก้า ยอมจำนน ทุกคนประชุมกันทั้งคืนแต่ก็ยังไม่มีแผนการใดที่ดีกว่านี้ ส่วนเซินอันอันก็กำลังยุ่งอยู่กับการพาเด็กไปทำการตรวจต่างๆพร้อมกับแพทย์ทุกคน หวงปิงเหวินมองดูเซินอันอันและแพทย์ในโรงพยาบาลกำลังวุ่นวายแต่กลับไม่รู้ว่าเซินอันอันกำลังยุ่งอยู่กับเรื่องอะไรเขาพยายามไปหาเซินอันอันหลายต่อหลายครั้งแต่ก็ไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับเธอเป็นการส่วนตัวอีกเลยเซินอันอันเป็นประเภทที่พูดอะไรก็ไม่เข้าหูจริงๆหมอเซินครับ ผมอยากจะคุยกับคุณมาตลอด เซินอันอันกำลังดูแฟ้มประวัติของเซี่ยวเซี่ยวอยู่ภาพจากฟิล์มซีทีที่แสดงผลออกมาไม่สู้ดีนักนั่นหมายความว่าขนาดของเนื้องอกในสมองของเด็กใหญ่เกินไป ตอนนี้เนื้ออกแทบจะกินพื้นที่ไปกว่าครึ่งหนึ่งของสมองแล้วหากเป็นเช่นนี้ต่อไปเด็กคงจะอยู่ได้อีกไม่นานเวลาสามเดือนที่เธอประเมินไว้นั้นแทบจะเป็นตัวเลขในจินตนาการไปแล้วตามสถานการณ์ปัจจุบันแล้วเด็กอาจจะมีภาวะหลอดเลือดในเนื้ออกแตกจนทำให้สมองตายได้ทุกเมื่อ ในสถานการณ์เช่นนี้การไม่ผ่าตัดจึงเป็นเรื่องที่รอช้าไม่ได้ที่ร้ายแรงไปกว่านั้นคือภาพจากฟิล์มซีทีในปัจจุบันแสดงให้เห็นว่าการผ่าตัดเปิดกะโหลกก็อาจจะไม่ราบรื่นนักแม้แต่ฝ่ามือของเซินอันอันก็ยังเย็นเฉียบการผ่าตัดแบบนี้เธอเคยทำมาแล้วในชาติที่แล้วแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะสำเร็จทุกครั้งไม่เพียงแต่จะต้องอาศัยฝีมือทางการแพทย์ที่สูงส่งแต่ยังต้องอาศัยโชคช่วยในเรื่องสภาพของโรคหลังจากเปิดกะโหลกแล้วด้วยหากเนื้ออกโตติดกับหลอดเลือดและเส้นประสาทไปหมดแล้วแค่การผ่าตัดแยกส่วนก็ยากมากแล้ว ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดของการผ่าตัดแบบนี้คือเด็กอาจจะรอดชีวิตไม่ตายแต่ก็อาจจะเกิดความเสียหายที่ก้านสมองจนกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราไปตลอดชีวิตพ่อแม่จะสามารถยอมรับความเสี่ยงที่ใหญ่หลวงขนาดนี้ได้หรือไม่ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้มากที่สุดที่เซินอันอันประเมินไว้ในตอนนี้ก็คือเด็กอาจจะไม่ฟื้นขึ้นมาอีกเลยตลอดชีวิตซึ่งนี่ก็ถือเป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดแล้ว หวงปิงเหวินยังคงตอแยะไม่เลิกทำให้เซินอันอันเริ่มรู้สึกรำคาญ คุณหมอหวงคะ ตอนนี้ฉันมีการผ่าตัดที่สำคัญมากต้องศึกษาวิจัยอยู่ จะกรุณาอย่ามาปรากฏตัวที่นี่ได้ไหมคะ เสียงของคุณมันน่ารำคาญมาก ก่อนหน้านี้เซินอันอันอย่างน้อยก็ยังคงมีท่าทีสุภาพต่อหวงปิงเหวินอยู่บ้างแต่คราวนี้ท่าทีของเซินอันอันกลับไม่เกรงใจเลยแม้แต่น้อย หวงปิงเหวินชะงักไปครู่หนึ่ง หมอเซินคุณทำไมถึงมีท่าทีแบบนี้ ผมเคยบอกแล้วว่าเรื่องนี้สำคัญกับคุณและผมมากคุณเป็นหมอที่ดีใช่ครับ แต่ถ้าอยากจะไปได้ไกลกว่านี้อยากจะนำพาการพัฒนาและชีวิตใหม่มาสู่วงการแพทย์ ก็ยังต้องพึ่งพาคนอื่น ผมได้ติดต่อกับอีกฝ่ายแล้วท่านผู้เฒ่าท่านนั้นสามารถย้ายโรงพยาบาลบินมาที่นี่ได้โดยตรงขอแค่คุณทำการผ่าตัดที่นี่เขาก็ยอมอ่อนข้อให้แล้ว ผมมาปรึกษาคุณเรื่องนี้แฟ้มประวัติและข้อมูลการตรวจต่างๆของท่านผู้เฒ่าผมเพิ่งจะได้รับมา ผมจะมาปรึกษากับคุณเราต้องหารือกันเพื่อวางแผนการรักษาหลายๆแผนออกมา เพื่อให้แน่ใจว่าการผ่าตัดจะไม่มีข้อผิดพลาด คุณหมอหวงคะ ตอนนี้ฉันมีการผ่าตัดที่เร่งด่วนมากไม่มีเวลามาเสียเวลากับคุณ ขอร้องละค่ะอย่ามารบกวนฉันอีกไม่อย่างนั้นฉันคงต้องยื่นคำร้องขอให้คุณอยู่ห่างๆฉันหน่อย เซินอันอันได้ยินดังนั้นก็เริ่มรู้สึกรำคาญเธอรำคาญเรื่องที่ต้องยอมอ่อนข้อให้ผู้มีอำนาจแบบนี้จริงๆเธอให้หัวหน้าหลีไปขวางหวงปิ่งเหวินไว้แล้วตัวเองก็หันหลังเดินไปยังห้องทำงานของผู้อำนวยการ หวงปิ่งเหวินยังคิดจะตามไปแต่ก็ถูกหัวหน้าหลีขวางไว้แน่น คุณหมอหวงพอได้แล้วครับถ้าคุณยังทำแบบนี้อีกก็อย่าหาว่าพวกเราไม่เกรงใจนะ หวงปิ่งเหวินตะโกนอย่างโมโห เซินอันอันอย่าได้ใจให้มากนักนะ ถ้าปล่อยให้ลูกๆของท่านผู้เฒ่ามาถึงที่นี่จริงๆล่ะก็ จะบอกให้ ตอนนั้นไม่ใช่แค่ตำแหน่งหมอเทวดาหรอกนะคุณอาจจะถูกสั่งพักงานเพื่อตรวจสอบเลยก็ได้ งั้นเราก็ลองดูกันสัก